สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเว็บทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าอาร์เนอร์ สล็อตจะออกมาแถลงข่าวก่อนเกมช่วงเย็นนี้ตอน สี่โมงเย็นบ้านเรานะครับ หลังลิเวอร์พูลมีคิวลงแข่งกับทีมแอสตันวิลล่าช่วงคืนวันพรุ่งนี้เวลาตีสองครึ่งนะครับ ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เกม มีอยู่ หกสิบ คะแนนนะครับ ประตูได้เสียบวก สามสิบหก โดยนำหน้าทีมอาร์เซนอลอันดับที่สองอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าปัจจุบันนะครับหล่นลงมาอยู่ที่นะครับอันดับที่เก้าของตารางเลยนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เกม มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน ประตูได้เสียลบสามนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากฟังอาร์เนอร์ สล็อตตอบคำถามสื่อแบบสดๆนะครับ ก็รอชมและรอฟังกันได้เลยนะครับ ในช่วงเย็นนี้ผ่านทางแอปแดงเหมือนเดิมนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของฟานไดค์กันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ฟานไดค์เปิดเผยว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ และแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นคิดยังไงนะครับ กับโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้ของทีมลิเวอร์พูล แต่ประสบการณ์การลุ้นแชมป์นะครับที่ลิเวอร์พูลมีในตอนนี้เป็นประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมาแล้ว และผ่านไปได้แบบไม่ค่อยดีถึงสองครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเดียวที่เขาและเพื่อนร่วมทีมทำได้ในตอนนี้ก็คือการโฟกัสไปที่ตัวเราเท่านั้น และพยายามเอาชนะทุกเกมที่อยู่ข้างหน้าให้ได้ ถ้าพวกเขาทำได้นะครับลิเวอร์พูลก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสำเร็จได้อย่างแน่นอน เขาและเพื่อนร่วมทีมนะครับต้องต้องนะครับทุ่มเทพลังทั้งหมดที่มีนะครับทำเพื่อตัวเองเท่านั้น เกมที่แข่งกับวูฟทุกคนก็เห็นกันแล้วว่าเป็นเกมที่ยากแค่ไหน และเกมในคืนวันพุธนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ยากมากอีกหนึ่งเกมเช่นกัน หากพวกเขานะครับมัวแต่โฟกัสไปที่สิ่งอื่น หรือมองไปที่ทีมอื่นก็จะส่งผลเสียตามมาอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นพวกเขานะครับต้องสู้ด้วยกันต่อไป แม้ผู้เล่นบางคนในทีมนะครับอาจกำลังจับตามองดูทีมอื่นอยู่ในเวลานี้ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่พวกเขาต้องทำในตอนนี้ก็คือต้องชนะและเก็บแต้มให้ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ การโฟกัสและทุ่มเททุกอย่างที่มีไปที่ทีมตัวเองเท่านั้น เป็นทัศนคติที่เคยช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่น สอง พันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ สำเร็จมาแล้ว เรื่องที่สองนะครับ ฟานไดค์เปิดเผยอีกว่าพวกเขาทุกคนนะครับก็ต่างเป็นมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความวิตกกังวลหรือความประมาทจึงเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะครับ เขาได้เคยพูดเตือนเอาไว้แล้วว่าลิเวอร์พูลต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมอย่างมีสตินะครับ และสนุกกับการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้ เพราะจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันมากมายที่ต้องเจอ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ พวกเขาก็ต้องก็ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้บ้างแล้วนะครับ สองสาม เดือนนี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของลิเวอร์พูล แต่เขาก็เชื่อว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนพร้อมแล้วที่จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ เขาและเพื่อนร่วมทีมนะครับ จะยังคงทุ่มเทอย่างสุดตัวเหมือนเดิมนะครับ และถึงค่อยมาดูกันอีกครั้งหลังจาก สิบสาม เกมที่เหลือผ่านไปว่าลิเวอร์พูลดีพอเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ พวกเขานะครับเคยแค่นะครับต้องโฟกัสไปทีละเกมและไม่มองไปที่ทีมอื่น เพราะพวกเขาไม่มีอิทธิพลต่อทีมอื่น หรือสถานการณ์ของทีมอื่นแต่อย่างใดนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์นะครับที่ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับให้โฟกัสไปที่ตัวเองเท่านั้นนะครับและโฟกัสนะครับกับการเก็บชัยชนะให้ได้ทีละเกมทีละเกมต่อไปเรื่อยๆจนหมดทั้ง สิบสาม เกมนะครับแล้วค่อยถึงมาดูกันอีกครั้งนะครับว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในรายการพรีเมียร์ลีกหรือไม่นะครับ ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมากันเลยครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังความคิดเห็นที่น่าสนใจของแกรี่เนวิลกันนะครับ ล่าสุดนะครับแกรี่เนวิลนะครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์ทีมลิเวอร์พูลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัจจัยที่จะช่วยทำให้ทีมลิเวอร์พูลได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับ โดยแกรี่เนวิลได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการแกรี่เนวิลพอดแคสต์ไว้ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากของลิเวอร์พูลเพราะลิเวอร์พูลมีสองเกมสำคัญที่ต้องเจอกับทีมแอสตันวิลล่าและทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ตอนนี้วิลล่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดแต่การไปเล่นที่สนามวิลล่าปาร์คนั้นก็เป็นสนามที่คู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลสามารถเพลี่ยงพล้ำได้และสนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ลิเวอร์พูลอาจพลาดท่าได้เช่นกันแมนซิตี้มีนักเตะที่สามารถยิงประตูทีมลิเวอร์พูลได้เสมอหากลิเวอร์พูลสามารถเก็บแต้มได้สี่แต้มจากสองเกมในสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หากลิเวอร์พูลผ่านสัปดาห์นี้ไปได้แรงกดดันก็จะไปตกอยู่ที่ทีมอาร์เซนอลเพราะอาร์เซนอลยังต้องเจอกับทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมเชลซีซึ่งมีโอกาสสูงมากที่อาร์เซนอลจะทำแต้มหลุดมือในตอนนั้นหากช่องว่างระหว่างคะแนนของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลยังอยู่ที่เจ็ดแต้มเหมือนเดิมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจของแกรี่เนวิลนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์กันนะครับล่าสุดนะครับอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์นะครับก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าเขาอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอีกหลายปีนะครับเพราะลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่พิเศษมากจริงๆนะครับนักเตะทุกคนในทีมนั้นอยู่กันแบบครอบครัวนะครับที่มีความสามัคคีและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเขาจึงมีความสุขจริงๆที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลและหวังว่าจะได้อยู่กับลิเวอร์พูลไปอีกหลายๆปีเลยนะครับหลังจากจบฟุตบอลโลกนะครับเขาก็สัมผัสได้ว่าการคว้าแชมป์นะครับถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับและสำหรับเขาแล้วตอนนี้นะครับคือช่วงเวลาที่เขาภาคภูมิใจในอาชีพค้าแข้งมากที่สุดในชีวิตเขาจึงอยากสัมผัสประสบการณ์การคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์แชมเปี้ยนลีกให้ได้เขาต้องการสัมผัสความรู้สึกดีแบบนั้นนะครับอีกครั้งจริงๆนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเพราะลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ต่างๆนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแม็คอลิสเตอร์นะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวออกมาพูดเลยนะครับว่าอยากอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปอีกหลายๆปีเลยนะครับ และมาปิดท้ายนะครับข่าวในวันนี้นะครับด้วยข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับโดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจากสามแหล่งข่าวด้วยกันนะครับแหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือ Get Football News French สื่อฝรั่งเศสนะครับล่าสุดนะครับโคนาเต้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Get Football News French สื่อฝรั่งเศสไว้ว่าเขารู้สึกดีมากนะครับหลังได้ยินมาว่าทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมเรอัลมาดริดเป็นสองทีมใหญ่ที่สนใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีมนะครับแต่ตอนนี้นะครับโคนาเต้บอกไว้ว่าเขานะครับขอโฟกัสไปที่ช่วงเวลาที่เหลือในซีซั่นนี้อย่างเต็มที่ก่อนนะครับและขอปล่อยให้หน้าเอเย่นของเขาจัดการในเรื่องที่เหลือนะครับผม ก็เรียกได้ว่าต้องจับตามองกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเอเย่นเอ้ยไม่ใช่ครับของโคนาเต้กับลิเวอร์พูลนะครับปัจจุบันลิเวอร์พูลก็ยังคงเจรจานะครับทั้งนะครับสามนักเตะอย่างฟานไดค์ซาร่าเทนรวมถึงโคนาเต้อยู่นะครับในการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้นะครับ แหล่งข่าวต่อมานะครับแหล่งข่าวที่สองก็คือ เฟเซอร์เฟชเชอร์นะครับเฟเซอร์เฟชเชอร์นักข่าวจากทีมทอล์กนะครับที่เคยมีประสบการณ์การทำงานให้กับสื่อดังอย่าง บี บี ซี มาก่อนและมีผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่า ลิเวอร์พูลและเชลซีนะครับเตรียมแข่งกันนอกสนามอีกครั้งนะครับด้วยการพยายามแย่งชิงตัวดีนฮุยเซ่นกองหลังทีมบอร์นมัธมาร่วมทีมเฟชเชอร์บอกไว้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้และมองว่าดีนฮุยเซ่นนักเตะของบอร์นมัธอาจเป็นตัวแทนระยะยาวของเวอร์จิลฟานไดได้โดยดีนฮุยเซ่นวัย สิบเก้า ปีนะครับได้ย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับบอร์นมัธเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับและได้สร้างชื่อให้กับตัวเองในฐานะกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ซีซั่นนี้นะครับฮุยเซ่นยิงได้ สอง ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกให้กับบอร์นมัธนะครับโดยปัจจุบันบอร์นมัธนะครับตามหลังทีมอันดับ สี่ เพียงแค่ สาม คะแนนนะครับและกำลังได้ลุ้นพื้นที่ไปแชมเปี้ยนลีกเช่นกันนะครับแหล่งข่าวจากเฟชแหล่งข่าวของเฟชเชอร์นะครับระบุไว้ว่าลิเวอร์พูลนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประทับใจฮุยเซ่นมากและต้องการตัวคว้าตัวฮุยเซ่นมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลอาจต้องเผชิญการแข่งขันที่ดุเดือดเพื่อแย่งลายเซ็นของฮุยเซ่นนะครับเนื่องจากเชลซีก็ชอบฮุยเซ่นอยู่เช่นกันและได้ติดต่อกับเอเย่นไปแล้วนะครับฮุยเซ่นฮุยเซ่นนะครับมีค่าฉีกสัญญาซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในช่วงซัมเมอร์นี้และบอร์นมัธนะครับกำลังพยายามมอบสัญญาฉบับใหม่ที่จะทำให้ค่าฉีกสัญญาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับฮุยเซ่นรู้สถานการณ์ของตัวเองเป็นอย่างดีว่าเขากำลังได้รับความสนใจจากทีมอื่นอยู่นะครับจึงมีแนวโน้มที่จะย้ายทีมที่จะย้ายนะครับออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางเฟเซอร์เฟชเชอร์นะครับผม และแหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือฟาบริซิโอโรมาโนครับฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเป็นความจริงนะครับที่ดีนฮุยเซ่นมีค่าฉีกสัญญาอยู่นะครับโดยค่าฉีกสัญญาของฮุยเซ่นนั้นมีราคาเพียง ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับโดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปและโรมาโนยืนยันว่าตอนนี้ฮุยเซ่นนะครับกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำในโลกฟุตบอลอยู่จริงนะครับหลังฮุยเซ่นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ร่วมกับทีมบอร์นมัธนะครับก็จับตารอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไงกันแน่กับฮุยเซ่นนะครับซึ่งมีค่าฉีกสัญญาแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ